ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนกว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจมอบผลตอบแทนที่ดีแก่นักลงทุนอย่างต่อเนื่องวันนี้กองทุนบัวหลวงบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนแห่งแรกของไทยที่ได้รับรางวัล Best Fund House Domestic Equity ปี สองพันสิบห้า จาก Morningstar สอบถามข้อมูลกองทุนหุ้น แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ที่ธนาคารกรุงเทพกองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ข่าวเขาว่าหุ้นยุโรปกับญี่ปุ่นจะขึ้นต่อ อเมริกาก็แนวโน้มดี เอเชียก็สดใส อืม จริงปะเนี่ย จะ go inter สักทีดีไหมอะ
สนใจรับผลตอบแทนจากทุกมุมโลกเลือกกองทุนกรุงศรีสิครับเราคัดสรรกองทุนหลักที่บริหารโดยบริษัทจัดการกองทุนระดับโลกให้คุณเลือกได้มากขึ้นเพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่กว้างขึ้นสอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือธนาคารกรุงศรีกองทุนลงทุนในต่างประเทศเป็นหลักจึงมีความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในประเทศที่ลงทุนผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะอยู่กับเฟิร์นค่ะศิรัทยาอิสระภักดีนะคะ วันนี้ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่เคลื่อนไหวในแดนลบเช่นเดียวกับตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index ล่าสุดเนี่ยลงไปแล้วประมาณสัก สี่จุดห้า จุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ค่ะลงมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีวอลุ่มสูงสุดนั้นเป็นหุ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปตท.ที่ราคาย่อตัวลงมา สี่ บาทนะคะเช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ สามร้อยสามสิบหก บาทส่วนปตท.สผ.ก็ลงมา หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะราคาล่าสุด หนึ่งร้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ทัสโก้เองราคาขยับขึ้นมาได้ ยี่สิบ สตางค์นะคะไปอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบสตางค์ค่ะส่วนธนาคารกสิกรไทยราคาไม่เปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ Advance เองนะคะวันนี้วอลุ่มหนาแน่นเป็นอันดับห้าราคาย่อตัวลงมาสามบาทนะคะอยู่ที่ สองร้อย สี่สิบ บาทค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียนะคะถ้าไปดูตัวเลขคร่าวๆเนี่ยก็จะเห็นว่าภาพของตลาดส่วนใหญ่ย่อตัวลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองนะคะหรือว่าตลาดใน Tips Market นะคะมีเพียงแค่ตลาดหุ้นที่เมื่อวานลงไปหนักอย่างจีนกับฮ่องกงที่ rebound ขึ้นมาได้นะคะโดยจีนเนี่ยล่าสุดนะคะซั่งไห่คอมโพสิตขึ้นไปแล้ว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนในด้านของ ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยขึ้นมาแรงทีเดียวนะคะอยู่ที่ สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฮั่งเซ็งฮ่องกงก็ขยับขึ้นไปได้เกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตลาดอื่นๆเนี่ยก็ย่อตัวลงไปยกเว้นทางด้านของมาเลเซียค่ะที่ rebound ขึ้นมาได้เล็กน้อย ปัจจัยสำคัญนะคะที่กดดันภาพการลงทุนในตลาดส่วนใหญ่วันนี้ก็มาจากเรื่องของตลาดหุ้นจีนเมื่อวานนี้เนี่ยแหละค่ะเมื่อวานเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูนะคะตลาดหุ้นจีนเนี่ยลงมาหนักทีเดียวแล้วก็นับตั้งแต่ที่เขาไประดับสูงสุดในรอบเจ็ดปีกลางเดือนมิถุนายนที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก จุดเนี่ยลงมาแล้วถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะสาเหตุหลักๆก็มาจากหลายคนกังวลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฟองสบู่ในตลาดหุ้นจีนแม้ว่าทางด้านภาครัฐเองไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์นะคะหรือแม้แต่ธนาคารกลางจีนแล้วก็รัฐบาลเนี่ยรวมถึงโบรกเกอร์จะร่วมมือร่วมใจกันออกมาตรการที่พยุงหุ้นแล้วแต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลเมื่อวานนี้ก็ยังลงไปต่อเนื่องแต่วันนี้ยัง rebound ขึ้นมาได้นะคะ แต่ประเด็นหลักที่น่าสนใจก็คือบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะคะมีการสั่งให้หยุดซื้อขายหุ้นนะคะถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าแห่งเกือบๆ หนึ่งพันสามร้อย บริษัททีเดียวบอกว่าระงับการซื้อขายนะคะแล้วก็คิดเป็นสัดส่วน สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดนะคะเพื่อลดแรงกดดันกับภาพการลงทุนปฏิกิริยาแบบนี้ก็เลยทำให้หลายคนตกใจเข้าไปใหญ่นะคะว่าเออเกิดอะไรกับตลาดหุ้นจีนกันแน่นะคะก็เลยมีแรงเทขายหนักทีเดียวเพราะว่ากังวลโดยเฉพาะบรรดานักลงทุนสถาบันกับนักลงทุนต่างชาตินะคะที่เข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นจีนเห็นความไม่แน่นอนแล้วก็เห็นกฎที่ออกมาแบบแปลกๆแบบนี้ก็เกิดความไม่มั่นใจค่ะเทขายก็เลยเจอแรงเทขายหนักทีเดียวแต่วันนี้ก็ rebound ขึ้นมาได้แล้วด้วยนะคะส่วนสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ ทางด้านของเอ่อตลาดหุ้นเนี่ยก็เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคค่ะโดย New York Stock Exchange เนี่ยหยุดการซื้อขายชั่วคราวถึงสามชั่วโมงด้วยกันนะคะทำให้ภาพการลงทุนของตลาดหุ้นสหรัฐก็ไม่สดใสลงไปเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ด้วยขณะที่ตลาดหุ้นยุโรปบวกขึ้นมาได้นะคะนักลงทุนเริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับกรีซแล้วเพราะว่านายกนะคะตาซิปรัสเนี่ยแหละค่ะเขาก็ไปขอรับเงินกู้แล้วนะคะระยะสามปีจากกองทุน อี เอส เอ็ม นะคะแล้วก็บอกว่าจะดำเนินตามเงื่อนไขที่เจ้าหน้าที่อยากให้ทำแล้วนะคะก็เลยคลายความกังวลไปได้หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนเนี่ยเป็นห่วงหลังจากประชามติของกรีซมาโหวตโนไม่รับเงื่อนไขของเจ้าหนี้ไปนะคะ ส่วนรัฐบาลกรีซเองก็ระดมทุนได้นะคะประมาณ หนึ่ง พันหกร้อย ล้านยูโรนะคะจากการประมูลพันธบัตรเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกทีเดียวหลังจากโครงการการช่วยเหลือทางการเงินของยูโรโซนต่อกรีซเนี่ยหมดลงไปตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายนนะคะก็เลยทำให้ภาพเนี่ยสามารถ rebound ขึ้นมาได้ในตลาดหุ้นยุโรปแต่ราคาน้ำมันก็ย่อตัวลงนะคะขณะที่ทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้เพราะว่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงไปนั่นเองนี่คือภาพรวมที่นำมาฝากกันในช่วงแรกเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องราวน่าสนใจกำลังเป็นประเด็นฮอตฮิตทีเดียวกับ เรื่องของเกณฑ์ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่กรมสรรพากรเนี่ยทำคนหลายคนงงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับทางด้านคุณเสกสรรกันว่าแท้จริงแล้วหมายถึงอะไรกันแน่คำที่เขาบอกเนี่ยนิยามมันคืออะไรแล้วก็เงินได้ที่บอกว่าไม่ต้องเสียภาษีคือเงินได้ประเภทไหนมันเปลี่ยนไปจากรูปแบบเดิมหรือเปล่าสักครู่นะคะในปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงานกองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนอบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวยคุณภาพเต็มเต็มขวด
พี่คะ มองไปก็เห็นแต่รถญี่ปุ่นสินค้าญี่ปุ่น เมื่อไหร่เราจะได้เป็นเจ้าของบริษัทนี้บ้างคะ
มีสิครับกับกองทุนบีนิปปอนของบลจบัวหลวงเพราะจะไปลงทุนในหุ้นของบริษัทญี่ปุ่นที่มีทั้งบริษัทขนาดใหญ่ที่มีรายได้จากทุกมุมโลกและบริษัทที่มีแนวโน้มธุรกิจที่ดีที่สำคัญนะใครจะรู้จักญี่ปุ่นเท่าคนญี่ปุ่นเพราะลงทุนในโนมุระ Japan Strategic Value Fund บริหารงานโดยผู้จัดการกองทุนชาวญี่ปุ่นสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาคุยกันต่อเลยนะคะอย่างที่บอกไว้ว่าจะมาคุยเรื่องเกณฑ์คำนวณสิทธิ์ในการซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ แอล ที เอฟ นะคะตามประกาศของอธิบดีกรมสรรพากรใหม่นะคะว่าจริงๆคืออะไรเงินได้พึงประเมินกับเงินได้ที่ต้องเสียภาษีมันไม่เหมือนกันหรอมันต่างกันในรูปแบบไหนบ้างนะคะพูดคุยกับทางด้านของคุณเสกสรรโตวิวัฒน์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่าย communication ของบลจ.บัวหลวงจะมาไขข้อข้องใจให้เราสวัสดีค่ะคุณเสกสรรคะ
ครับ สวัสดีคุณเฟิร์นแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เมื่อวานประเด็นใหญ่ทีเดียวค่ะเรื่องนี้
ใช่
ไขข้อข้องใจให้ฟังหน่อยสิคะที่มาที่ไปรวมถึงในรายละเอียดด้วย
อ่าอย่างนี้ผมผมผมเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าเดิมเนี่ยข้อความเดิมในประกาศของสรรพากรเวลาเราคำนวณว่าเงื่อนไขของการซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ เนี่ย อาร์ เอ็ม เอฟ มันมีเงื่อนไขทั้งขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพัน บาทแล้วแต่จำนวนใดต่ำกว่านะครับแล้วก็ขั้นสูงก็เป็นร้อยละสิบห้านะครับร้อยละห้าแสนก็ว่ากันไป
ค่ะ
แอล ทีเอฟไม่มีขั้นต่ำก็มีค่าสูงเรื่องร้อยละสิบห้าทีนี้เนี่ยไอ้ร้อยละนี่มันร้อยละของอะไร
อือหือ อ่าค่ะ
ที่ผ่านมาประกาศเดิมใช้คำว่าร้อยละของเงินได้ที่ได้รับในแต่ในแต่ละปี
อืม
นะครับทีนี้พอมาคำว่าเงินได้ที่ได้รับในแต่ละปีเนี่ยมันมันกว้างเนี่ยมันกว้าง
อืม
เงินได้ที่ได้รับเนี่ยมันอาจจะตั้งแต่ อย่างเอาง่ายๆเลยอย่างเงินเวลาคุณคุณเฟิร์นครบกำหนด แอล ที เอฟ แล้วคุณเฟิร์นขายออกไป
อืมค่ะ
นะครับขายอันเนี้ยสรรพากรเขาถือเป็นเงินได้นะเพียงแต่ว่าถ้าคุณ
ที่ได้รับในระหว่างปีเหมือนกัน
ใช่ถ้าคุณอยู่ครบเงื่อนไขเนี่ยเขาถือว่าเป็นเงินได้ที่ได้รับยกเว้นให้คือเขายกเว้นให้แต่มันเป็นเงินได้นะแล้วคุณต้องกรอกในแบบด้วย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันกรอกในแบบมันถือเป็นเงินได้เพราะฉะนั้นมันก็เข้าอยู่ในข่ายที่ว่ามันจะคิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนนี้ได้
ค่ะ
คิดง่ายๆสมัยก่อนสมมุติว่าคุณลงมีรายได้ของรายได้จากเงินเดือนเนี่ยล้านหนึ่งนะครับ
อือหือ
แล้วมีการขาย แอล ที เอฟ สามแสน บาท
ค่ะ
สามแสน เนี้ยมีต้นทุน สองแสน มีกำไร หนึ่งแสน หนึ่งแสน
อืม
นะ หนึ่งแสน เนี้ยได้รับยกเว้นเพราะถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่คุณสามารถซื้อ แอล ที เอฟ ได้เนี่ยมันไม่ใช่แสนห้าของล้านหนึ่ง
อื
แต่มันเป็น
ม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของล้านหนึ่งแสน
อื
มันจะกลายเป็นแสนหกหมื่นห้าพันมันมีอีกหมื่นห้าจากส่วนแสนมาด้วยซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ค่อยถูกต้องนักในแง่หลักการบอกอ้าวก็เงินก้อนนี้ไม่ได้เสียภาษี
ม ค่ะ อ่าฮะ
แล้วจะเอามาใช้สิทธิ์เพื่อลดหย่อนยังไงใช่ไหมครับ
อืม
รวมทั้งไอ้ส่วนเงินอื่นๆที่มันอาจจะไม่ได้มาแสดงในแบบอย่างเช่น เงินดอกเบี้ยของฝากประจำดอกเบี้ยของหุ้นกู้หรือดอกเบี้ยจากเงินปันผลกองทุนซึ่งบางทีพวกนี้เราหักในที่จ่ายไปแล้ว
อืม ค่ะใช่
บางคนก็ไม่ได้มายื่นมามายื่นรวมในแบบ
อ๋อมันก็อย่างนี้ก็เท่ากับเราได้รับสองต่อสิ
ถูกไหมครับแต่จริงๆมัน
ถูกไหมคะ
มันมันมันอย่าไปเรียกสองต่อตรงนั้นเดี๋ยวจะงงความหมายคือว่าเอ๊ะถ้าจะคิด
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่ได้รับอันนี้มันก็เป็นเงินได้เหมือนกันนะอย่างนั้นมันก็น่าจะได้เหมือนกัน
อ่าใช่ อืม
เพียงแต่แบบที่ผ่านมาแบบมันไม่มีให้กรอกถ้าคุณไม่มายื่นถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าคุณเอามากรอกนี่หมายถึงว่าคุณเอามารวมเพื่อคำนวณภาษีเป็นการประเมินอันนี้ก็ได้ตามปกติ
อืม
มันก็เลยยังเป็นอะไรที่มันเกลหรือไม่ค่อยชัด
อืม
สรรพากรท่านก็เขียนใหม่ให้ชัดขึ้น นะครับข้อความที่เปลี่ยนจากเงินได้ที่ได้รับในแต่ละปีเขาก็เปลี่ยนเป็นของเงินได้พึงประเมินที่ได้รับซึ่งต้องเสียภาษีเงินได้ในแต่ละปี
อ่างงเลยทีนี้
นะครับ จากไม่งงเลยทำให้ง่ายขึ้นฟังนะ
<laughs> ค่ะ
เงินได้ที่ได้รับเปลี่ยนเป็นเงินได้พึงประเมินที่ได้รับเงินได้พึงประเมินก็คือเงินที่ต้องเอามาประเมินภาษี
อืม
นะครับ ซึ่งได้รับซึ่งต้องเสียภาษีในแต่ละปี
อือหือ
หมายถึงว่าถ้าเงินก้อนนั้นเป็นเงินที่ได้รับยกเว้นไม่ได้มาเสียภาษีก็เอามาคิดไม่ได้
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยหักหน้าที่จ่ายที่ก่อนหน้านี้เกรว่าจะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ถกเถียงกันอยู่มันก็ไม่ได้ชัดเพราะมันไม่ได้เอามาประเมินในแบบพงดมันเป็นหักหน้าที่จ่ายแล้วจบ
ม ค่ะ
นะครับอันที่สองคือ อาร์ เอ็ม เอฟ เอามาเอามาเอาเป็นเงินได้พึงประเมินที่เอามากรอกในแบบแต่มันเป็นเงินที่ได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เข้าข่ายอันหลังที่ต้องบอกว่าต้องเสียภาษีในแต่ละปีเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้
อืม
ก็เอามาคิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือในส่วนที่เป็นเงินได้จริงๆของคุณตามสี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บแปด
ค่ะ อือหือ
นะครับวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บแปดพวกรายได้ค่าจ้างพิธีกรต่างๆหรือบางคนบอกว่าเป็นแม่บ้านนะครับมีรายได้จากดอกเบี้ยฝากประจำจากหุ้นกู้จากพันธบัตรรัฐบาลสิบห้าซึ่งพวกนี้หักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอหักไปแล้วเนี่ยคุณเป็นแม่บ้านคุณไม่มีรายได้อื่น
อืม
คุณก็เอามายื่นในแบบภงดเก้าสิบ สี่สิบวงเล็บสี่ตรงเนี้ย เพื่อจะขอคืนภาษีที่หักหน้าที่จ่ายไปเพราะถือว่ารายได้จริงๆของคุณมันไม่ถึงเกณฑ์อย่างเงี้ยถามว่าไอ้ตรงนี้เอามาได้ไหมคือถ้าคุณเอาเข้ามาประเมิน
อืม ค่ะ
แล้วต้องเสียภาษีจากเงินก้อนนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยก็โอเค
อ
พูดืง่ายๆคือ
ม
ถ้าไม่ได้เอามาประเมินในแบบนะครับไม่ได้เอามาประเมินในแบบก็ไม่ได้แต่ถ้าเอามาประเมินในแบบแล้วเป็นส่วนที่ต้องเสียภาษีก็จะได้
อืม โอ้ ก็มีรายละเอียดพอสมควรเหมือนกัน
ใช่แต่หลักการยึดนะครับเงินได้ที่ต้องเสียภาษีในปีนั้นๆคือเงินได้ที่มีภาระภาษีนั้นๆก็คือถึงจะเอามาคิดได้
อือหือ
แต่ตอนนี้ที่มีปัญหากันก็คือว่า ในส่วนของสรรพากรในเว็บไซต์หรือในต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจมันก็มีส่วนหนึ่งที่เขียนว่าเงินได้ที่ได้รับยกเว้นซึ่งอันนั้นเขารวมหลายๆอย่างให้
ค่ะ
อย่างเช่น
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นเงินได้ค่า เบี้ยประชุมไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ประชุมเงินได้ค่าบำนาญพิเศษเงินได้ค่าดอกเบี้ยออมทรัพย์ที่ไม่ถึงหมื่นซึ่งไอ้พวกนี้มันได้รับยกเว้นอยู่แล้ว
อืม
อะไรก็ตามที่ยกเว้นอยู่แล้วเนี่ยเขามาใส่ตรงนั้นใช่ไหมครับและทีนี้มันก็มีเงินได้ที่ได้จ่ายไปเป็นค่าเบี้ยประกันชีวิตเบี้ยประกันบำนาญเงินได้ที่ได้จ่ายเป็นค่า
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าคุณเอาอันนั้นมาคิดตามไอ้ที่สรรพากรเขารวบรวมซึ่งอันนั้นเนี่ยมันรวบรวมมาจากหลายๆกฎหมายหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นมาตรา
อืม
สี่สิบสอง ที่บอกว่าเงินได้ไหนยกเว้นกฎกระทรวงฉบับนั้นฉบับนี้ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้สับสน เพราะคุณจะไปตีความว่าเท่ากับเงินได้ที่ได้มาฉันก้อนหนึ่งฉันต้องมาหักไอ้พวกนี้ก่อนฉันถึงมาคำนวณว่าซื้อ
อืม
อาร์ แอล ได้
ก็แปลว่าสิทธิประโยชน์เราน้อยลงหรือเปล่า อันนี้มีคนตั้งคำถามเยอะ
ใช่ซึ่งจริงๆไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะครับเพราะว่าไปโยงไปโยงไอ้ตรงเนี้ยโยงไปคือไปโยงคำว่ายกเว้นเงินได้แล้วก็แปลกลับแต่ถ้าคุณอ่านตามประกาศที่เขาเขียนมาจริงๆที่เขาแก้เนี่ยมันจะได้อย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้น
อืม
นะครับเจตนารมณ์กฎหมายเป็นอย่างนี้คำอธิบายที่เล่าไปคือมุมมองของบลจ.บัวหลวงซึ่งเมื่อวานได้มีโอกาสได้คุยกับสรรพากรบางท่านเขาก็บอกว่าเออความคิดหลักการนี้ถูกต้องแล้ว
อืม
คือเจตนาเป็นแบบนี้นะครับ
พอมีคนตีความไปหลากหลาย แล้วก็เลยสร้างความสับสน
ใช่ใช่คือพอไปตีความแล้วไปโยงคำว่าเงินยกเว้นพอโยงยกเว้นเว้นก็เงินเดินได้ที่เอาไปจ่ายเป็นค่าอะไรอะไรซึ่งจริงๆพวกนั้นมันคือเรื่องของค่าใช้จ่ายเงินลดหย่อนไง
อืม อืม
มันไม่ได้รายได้นึกออกไหมถ้าเรานึกว่าคำว่ารายได้คือไอ้ก้อนที่เรารับมาเนี่ยเรารับมาจากใครล่ะไอ้อย่างเงี้ยมันคือรายได้และรายได้นั้นมีภาระภาษีไหม
อ๋อ ค่ะ อ่าอ่า อืม
กำไรจาก อาร์ แอลเป็นรายได้แต่ไม่มีภาระภาษีไงเพราะคุณได้รับยกเว้นก็เอามาคิดไม่ได้
โอเค อ่า
อย่างเงี้ยครับเหมือนคนเกษียณแล้วเกษียณแล้วได้เงิน provident เกษียณถูกต้องก็ได้รับยกเว้นก็เอามาคิดไม่ได้
อืม
ถูกไหมเพราะคุณไม่ได้เสียภาษีจากภาระก้อนนี้ไง
อืมใช่ ค่ะ
เนี่ยครับหลักการมีอยู่แค่นี้เอง
อื มเขาทำให้ชัดเจนขึ้นจะได้ที่บอกเกรๆจะได้เคลียร์กันสักทีหนึ่งนะคะ
ใช่ครับทีนี้มันก็จะมีรายละเอียดจุกจิกประเภทแล้วเงินที่เขียนโดยกฎหมายเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องผลประโยชน์ผู้สูงอายุล้านเก้าที่ไอ้แสนเก้าที่จะหักอันนี้รายละเอียดผมขออนุญาตว่าผมก็ยังไม่ได้ดู นะครับยังไม่ได้ลงไปดูรวมทั้งเรื่องบางเรื่องคงต้องรอสรรพากรเขาเป็นคนอธิบายแต่หลักการความเข้าใจอยากจะให้ผู้ลงทุนเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพราะผมเองก็เหมือนคุณเฟิร์นคือได้รับทั้งคอมเมนต์คำถามมาเยอะแยะมากมายเมื่อวาน
อืมหืม อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามจะเช็คหาข้อมูลให้ก็เป็นอย่างที่เล่าไปใช่
ใช่ เต็มเลยก็เลย ต้องรอความชัดเจนเพราะเชื่อว่าหลายคนพอไปอ่านหลายข้อมูลแล้วมันไม่ตรงกันด้วยคนที่เอามาแปลงสารเนี่ย
คือคืออย่างนี้ใช่ครับคือเวลาเราดูอย่างนี้ครับคุณคุณอย่าอ่านตามตัวอักษรอย่างเดียว
อืม อืม
คือหลักการของภาษีคือคุณต้องไปดูว่าเจตนาของการออกกฎหมายแต่ละฉบับแต่ละฉบับเนี่ยมันมีเจตนารมณ์ทางกฎหมายอย่างไร
อืม
นะครับเจตนารมณ์กฎหมายฉบับนี้มันคือแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะแปลความและเข้าใจไม่ยาก
ค่ะ อือฮึ อืม
ถ้าคุณเข้าใจว่าเจตนาของมันเพื่อแก้ไขเรื่องอะไร
ได้ ค่ะ
นะครับถ้าดูตามตัวอักษรแล้วไปโยงนู่นโยงนี่แล้วมันก็ภาษากฎหมายเราก็รู้อะเนาะ
อืม งง
ยิ่งโยงก็ยิ่งเยอะยิ่งอ่านก็ยิ่งงง
ใช่ภาษาเขาก็ยากอยู่แล้วยิ่งพอไปโยงเนี่ยคนที่ไม่เข้าใจกฎหมายเลยเนี่ยยิ่งตีความลำบากนะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันมีคำถามอย่างเช่นเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยผมต้องมานั่งหักค่าใช้จ่ายผมก่อนถึงจะมาคำนวณสิทธิ์หรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับ
อืม อืม อือฮึ
เอ่อความเข้าใจของเราแล้วก็สิ่งที่ได้ confirm กับสรรพากรที่เป็นส่วนกลางบางท่านนะครับซึ่งซึ่งมีความรู้ดีแหละท่านก็ได้ได้กรุณาแนะนำให้ว่าเป็นประมาณนี้อย่างนี้ครับ
สรรพากร ค่ะได้เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะคะคุณเสกสรร
ครับ
สักครู่เดียวค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
พี่คะ มองไปก็เห็นแต่รถญี่ปุ่นสินค้าญี่ปุ่น เมื่อไหร่เราจะได้เป็นเจ้าของบริษัทนี้บ้างคะ
มีสิครับกับกองทุน บี นิปปอนของบลจบัวหลวงเพราะจะไปลงทุนในหุ้นของบริษัทญี่ปุ่นที่มีทั้งบริษัทขนาดใหญ่ที่มีรายได้จากทุกมุมโลกและบริษัทที่มีแนวโน้มธุรกิจที่ดีที่สำคัญนะใครจะรู้จักญี่ปุ่นเท่าคนญี่ปุ่นเพราะลงทุนในโนมุระ Japan Strategic Value Fund บริหารงานโดยผู้จัดการกองทุนชาวญี่ปุ่นสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาคุยกันต่อเลยนะคะ เรื่องของสิทธิประโยชน์ แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ ที่ถูกปรับไปจากสรรพากรนะคะ อย่างนี้คุณเสกสรรมองว่า คนไทยตอนนี้เข้าใจขึ้นหรือยังกับการสื่อสารในเรื่องนี้ แล้วก็สรรพากรเนี่ยเขามีการที่จะ อธิบายความเพิ่มเติมยังไงหรือเปล่านับจากนี้ไปอะค่ะ
เออผมคิดว่าวันนี้วันนี้ก็มีบางบางหนังสือพิมพ์บางฉบับลงอยู่นะครับแล้วก็มีการอธิบายของสรรพากรมาแต่ว่าผมผมยังไม่ได้อ่านรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็มีการเล่า ถึงที่มาที่มาของประกาศอยู่บ้างแต่ผมผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าความสับสนมันยังไม่หมดสรรพากรก็คงมีการอธิบายหรือชี้แจงเพิ่มเติมออกมาเองล่ะ
ค่ะ
แต่โดยหลักการของผู้ลงทุนนะครับที่ลงทุนใน
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ก็คือขอให้เข้าใจว่า กำไร จาก แอล อาร์ ที่ครบเงื่อนไขยกเว้นตอนนี้เอามาคิดไม่ได้แล้วนะ
อือหือ
หลักๆของมันอยู่ตัวนี้แหละเพราะตัวนี้มันตัวที่กรอกในแบบ
ใช่ค่ะ
เพราะตัวอื่นมันไม่ได้กรอกในแบบมันก็ยังถกเถียงว่าแล้วมันจะคิดยังไงรู้ได้ยังไงว่ามาไม่มาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เออแต่ตัวนี้เป็นตัวที่กรอกในแบบในตัวนี้ชัดที่สุดว่าไม่ได้แล้ว
อ่า
ไม่ได้แล้วก็จะเหลือรายได้หลักๆแค่นั้นเอง
อย่างนี้ถ้าคนมีรายได้จากพวกเอ่อดอกเบี้ยหรือเงินปันผลเพียงอย่างเดียวนะคะ
ถ้าดอกเบี้ยคือคือแยกกฎหมายก่อนดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยหักในที่จ่าย
อืม อืม
ของพันธบัตรหุ้นกู้หรือเงินฝากประจำนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอหักแล้วคุณมีสิทธิ์ว่าคุณจะมารวมหรือไม่รวมในพงดก็ได้ ซึ่งปกติถ้าเราทำงานเราเสียภาษีฐานสูงกว่า
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ไม่รวม
เราก็ไม่รวมแต่ถ้าเราต่ำกว่าเราเราเอามารวมพอเอามารวมเสร็จมันก็จะกลายเป็นเงินได้พึงประเมิน
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมครับได้รับในแต่ละปีไหมได้รับแล้วต้องเสียภาษีไหมพอเอามารวมแล้วก็ต้องเสียภาษีจากก้อนนี้
อืมถูกต้อง
ซึ่งซึ่งมันเสียเกินไปแล้วไง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณไม่คุณเสียไม่ถึงถูกป่ะคุณต้องขอคืนแต่มันอยู่ในข่ายเพราะฉะนั้นคุณจะมาคิดเพื่อซื้อ
ค่ะ ใช่ อืม
แอล ที เอฟ เพื่อลดหย่อนในส่วนอื่นเพิ่มถ้าคุณมีรายได้อื่นเพิ่มมันทำได้
อ๋อโอเคคือแยกให้ออกว่าอันนี้เป็นรายได้พึงประเมินหรือเปล่า
ถูกไหมหลักการใช่ เงินได้นั้นพึงประเมินเอามาประเมินไหมถูกไหมครับพูดง่ายๆเอามากรอกในแบบไหมถูกไหมครับได้รับในปีไหมแล้วก็ต้องเสียภาษีจากเงินก้อนนี้ไหม
อืม อื ม ค่ะ
นั่นแหละครับ
แปลว่าถ้าเราจะลองคิดคำนวณสิทธิประโยชน์ภาษีของเราในปีภาษีนี้เพราะมันเริ่มใช้หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดถูกต้องไหมคะ
ก็หมายถึงว่ามันเริ่มปีภาษีนี้ใช่ครับ
เรา ใช่เราก็ต้องหักไอตัว เอ่อส่วนของการขายคืน แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ ออกไปจากการคำนวณเท่านั้นเองเป็นหลักถูกไหมคะ
เอออย่าเรียกว่าหักออกไปเลยเรียกว่าไม่เอามาคำนวณเพิ่มไม่เอามาคำนวณด้วยดีกว่า
อ่า อืมเพื่อความไม่สับสนนะคะ
ครับ ครับครับ
แบบนี้เราเราไม่เราไม่ตีความว่าสิทธิประโยชน์เราที่ได้จากสรรพากรน้อยลงใช่ไหมคะคุณเสกสรร
ไม่ครับมันจริงมันหลักเลยเขาก็ต้องการจะให้แค่ในส่วนของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่คุณมีภาระภาษีนั่นแหละ แต่เผอิญข้อความเดิมเนี่ยมันทำให้ตีความกว้างมากกว่านั้นมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับ
อืม อือหือ ค่ะแล้วถ้ามีใครบางคนบอกว่าโหซื้อไปครบแล้วเต็มแล้วนะคะแล้วก็บังเอิญบังเอิญไปทับสิทธิ์ที่นำมารวมคำนวณแล้วอะค่ะทำยังไงได้บ้าง
เอ่ออันนี้อันนี้ถามว่าการก็คือการเป็นก็เป็นการซื้อเกินสิทธิ์นะครับแต่ถ้าถามผมผมว่ายากนะผมว่ายากเพราะว่าคุณขาย
อืม อืม
แอล ที เอฟ กันแล้วคุณรู้ว่าคุณมีกำไรเท่าไหร่เลยอะไรเลยเนี่ยมันส่วนใหญ่ยังไม่มีใครทำถึงขั้นตรงนั้นหรอก
อืม ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น
นะ ใช่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะ แนะนำยังไงดีสำหรับเรื่องของการวางแผนภาษีผ่านการใช้ค่าลดหย่อนโดยเฉพาะ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ ช่วงนี้ก็กลางปีแล้วด้วย
คือผันผวนนะครับอย่างที่ทราบการตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดต่างประเทศที่กระทบตลาดไทยหรือยังไงก็ตามถ้านักลงทุนจะรอจังหวะอันนี้เนี่ยเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ถามผม dollar cost ดีที่สุดเพราะคุณไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นจะลงเมื่อไหร่
ใช่ค่ะอือฮึ
นะครับถ้าคุณลงมาเยอะๆอยากจะใส่เพิ่มไปบ้างอยู่ในสัดส่วนตามเกณฑ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไอ้เงินที่คุยกันเนี้ยทำได้ครับทำได้แต่เฉลี่ยเฉลี่ยค่อยๆค่อยๆทยอยดีกว่าครับ
อืม อืม อย่างเมื่อวานนี้บลจ.บัวหลวงเองเป็นไงคะ ลูกค้าโทรมาสอบถามข้อมูลกันเยอะไหมคะ
ก็มีครับพอสมควรทีเดียวเรื่องเรื่องนี้ครับเพราะเขาก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไปเข้าใจและตีความเป็นไกลไงว่ามันต้องหาค่าลดหย่อนค่ารายได้ที่เอาไปจ่ายเป็นค่านู่นค่านี่อย่างที่บอกเนี่ย
อืม อืม
มันก็เลยก็เลยคิดก็เลยกังวลกันไปไกลว่าเอ๊ะซื้ออย่างนี้เท่ากับเหลือซื้อได้เท่าไหร่กันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า โอเค งั้นสรุปสั้นๆ อีกนิดนึงค่ะ คุณเสกสรรเผื่อคนที่เพิ่งเปิดมาฟังเราตอนนี้เลย สรุปแล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากคำที่สรรพากรเขียนไปเนี่ย หมายความว่ายังไงคะ
ต่อไปนี้นะครับเงินได้ที่จะมาคำนวณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสิทธิ์สูงสุดในการซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ หรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของขั้นต่ำของ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยคือเงินได้ที่พึงประเมินในแต่ละปีนั้นๆนะครับหมายถึงเอามากรอกในแบบและเป็นเงินได้ที่มีภาระภาษีที่ต้องเสียด้วย
อืม
ส่วนที่ไม่มีภาระภาษีที่ต้องเสียนะครับหรือได้รับยกเว้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตามมาตรา สี่สิบสอง หรือว่าเงินกำไรจาก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ที่ขายแบบถูกเงื่อนไขอย่างเงี้ยก็เอามาคิดเพื่อซื้อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มไม่ได้ครับ
อืม เคลียร์นะคะสำหรับใครที่อยากจะถามเพิ่มเติมยังไงก็ลองคุยกับสรรพากรท้องที่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสอบถามผ่านทางบลจ.บัวหลวงก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
เพื่อมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเรื่องของการลงทุนได้เลยวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณเสกสรรคะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันใหม่นะคะ แล้วก็เราสองคนลาท่านผู้ฟังไปพร้อมกันเลย สวัสดีค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนกว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจมอบผลตอบแทนที่ดีแก่นักลงทุนอย่างต่อเนื่องวันนี้กองทุนบัวหลวงบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนแห่งแรกของไทยที่ได้รับรางวัล Best Fund House Domestic Equity ปี สองพันสิบห้า จาก Morningstar สอบถามข้อมูลกองทุนหุ้น แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ที่ธนาคารกรุงเทพกองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงานกองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนอบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวยคุณภาพเต็มเต็มขวด